เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน นายศักดาเดชทาซ้าย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการนำเสนอโครงงาน Campaign for Rule of Law หลักสูตร Foundation for Pre-Law Student สำหรับนักเรียนห้อง Platinum Politics and Law Classroom โดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมมือกับโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เพื่อสร้างโอกาสเรียนรู้ของนักเรียนในสาขาวิชานิติศาสตร์ หนุนเสริมศักยภาพผ่านหลักสูตร F P L S สู่การเป็น Smart Lawyer พร้อมสร้างการตระหนักรู้ถึงหลักนิติธรรมและหลักสิทธิมนุษยชน อันเป็นรากฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตย โดยเรียนรู้ถึงหลักทั่วไปแห่งกฎหมาย ความรู้เบื้องต้นทางกฎหมาย กรณีศึกษาที่น่าสนใจ รวมถึงการสอดแทรกเนื้อหาทางนิติทัศนะและคุณธรรมให้แก่ผู้เรียน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาสาขาวิชานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์อย่างลึกซึ้งต่อไป โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ครูและนักเรียนร่วมรับฟัง
โรงเรียนขอนแก่นวิทยนเนี่ยนะครับโดยสังคมทั่วไปก็จะมองว่านักเรียนที่เรียนสถานศึกษาแห่งนี้ จะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะเพื่อที่จะผลิตนักเรียนในการที่จะไปเรียนต่อในสาขาแพทย์ หรือสาขาอื่นที่รับราชการนะครับในส่วนทั่วๆไปนะครับที่ว่าเป็นเด็กที่ที่เรียนเก่งนะครับต้องสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แต่สังคมปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของวิชาสังคมศาสตร์เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของวิชานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์นะครับก็เลยมีโครงการที่จะเปิดในม.ปลายนะเป็นห้องทับเจ็ด นะสี่ทับเจ็ด ห้าทับเจ็ด หกทับเจ็ดนะครับเป็นโครงการที่เน้นให้นักเรียนที่สนใจในเรื่องของนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์นะครับได้เตรียมตัวในการเตรียมเตรียมพร้อมในการเรียนปริญญาตรีต่อไปครับ
ในการศึกษาของคณะนิติศาสตร์ในยุคใหม่นะครับ ในตัวเป้าหมายของคณะเองเนี่ยเราก็มุ่งหวังที่จะ educate ในเรื่องของกฎหมายให้กับคนทุกคนนะครับ โดยเรามีมุมมองว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยการนำไปสู่การใช้ในเชิงวิชาชีพก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักนะครับ แต่ปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับการเรื่องที่จะให้คือคือความรู้พื้นกฎหมายเป็นความความรู้พื้นฐานที่ประชาชนโลกในอนาคตจะต้องรับรู้แล้วก็รับทราบนะครับ ดังนั้นกระบวนการการเรียนรู้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราสามารถปลูกฝัง ได้ตั้งแต่เด็กเนี่ย มันจะทำให้เด็กมีบุคลิกบางอย่างนะครับ กฎหมายมันเป็นตัวตัว ตัวสสารตัวหนึ่ง แต่สิ่งที่เราคาดหวังจริงๆ ก็คือบุคลิกวิธีการคิดบนพื้นฐานตรรกศาสตร์และหลักเหตุผล และยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของการตระหนักรู้ว่าค่านิยมของโลกว่าเรื่องไหนควรพูด หรือไม่ควรพูดหรือไม่ควรสื่อสาร เพราะว่าตอนนี้เราก็มีความเชื่อที่ไม่ตรงกันหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราไม่รู้จักวิธีบริหารจัดการเนี่ยศาสตร์นิติศาสตร์ต่อไปจะเป็นศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์เป็นเป็นหนึ่งในศาสตร์ในการช่วยพัฒนาสังคม ไม่ใช่เป็น เป็นเป็นรูปธรรมของการฉุดรั้งสังคมไม่ให้พัฒนานะครับ ดังนั้นเรามองว่ากฎหมายวันนี้ต้องเป็นเครื่องมือในการพุชสังคมไปข้างหน้าและใช้ในเชิงสร้างสรรค์ ดังนั้นถ้าถามว่าการที่เรามาให้การศึกษาเด็กวันนี้คือเราลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ เราลงทุนเพื่ออนาคตเพื่อที่จะสร้างประชากรแล้วเราก็ถือว่าเด็กๆเองอ่ะก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันที่สถาบันทางการศึกษาโดยเฉพาะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ความสำคัญเช่นเดียวกันครับ
ก็หลังจากที่เราได้เข้าศึกษาในหลักสูตร F P L S หรือ Foundation for Pre-Law Student ก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านสิทธิมนุษยชน หรือว่าความแตกต่างของระบบกฎหมายต่างๆ รวมถึงหลักนิติธรรมนิติรัฐด้วยค่ะ แล้วก็ในข้อมูลส่วนนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้ทราบถึงประเด็นปัญหาภายในสังคมที่กฎหมายเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับรู้ถึงประเด็นเชิงลึก เชิงลึกของหัวข้อต่างๆ ด้วยค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถไปต่อยอดได้ก็จะมีโครงการนี้นะคะ ที่ให้เราเนี่ยสามารถนำเสนอโครงงานจากความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมาค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตอีกด้วย เพราะว่าพวกหนูอย่างอย่างเช่นตัวหนูเองก็ได้ค่ะ ที่เข้าเรียนในโครงการนี้เพราะว่ามีความสนใจในด้านนิติศาสตร์อยู่แล้ว พอได้มาเรียนต่อยอดตรงนี้ก็ทำให้ให้เราแบบเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดี แล้วก็ควรมีการทำต่อไปค่ะ